เป็นเรื่องที่กำลังเป็นที่ฮือฮาในฟิลิปปินส์กรณีที่คูลิตหมอพื้นเมืองชาวฟิลิปปินส์อ้างว่าเขาสามารถใช้พิษงูในการรักษาโรคต่างๆได้โดยวิธีการคือให้งูพิษกัดคนไข้โดยตรง คูลิตเล่าว่าเขาค้นพบสรรพคุณในการรักษาโรคจากพิษงู โดยบังเอิญเมื่อหลายปีก่อนเขาถูกงูพิษที่เลี้ยงไว้กัดในขณะที่เขากำลังป่วยด้วยโรคหลายอย่างแต่หลังจากนั้นไม่กี่วันเขากลับรู้สึกว่าร่างกายดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดทำให้เขาเชื่อว่าพิษงูคือสิ่งที่ทำให้เขาหายป่วย นับตั้งแต่นั้นมาคูลิตก็เริ่มเผยแพร่แนวคิดเรื่องสรรพคุณทางยาของพิษงู โดยเฉพาะงูแมวเซาสายพันธุ์ Tropidolaemus subannulatus ซึ่งพบทางตอนเหนือของฟิลิปปินส์ทำให้เขาเริ่มมีชื่อเสียงในฐานะหมองูผู้รักษาโรคและมีชาวบ้านจำนวนมากแห่มาเข้าคิวรับการรักษา อย่างไรก็ตามควรทำความเข้าใจว่าการรักษาด้วยวิธีการนี้เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านที่ยังไม่ได้รับการยอมรับทางการแพทย์แผนปัจจุบันและมีความเสี่ยงสูงมากที่จะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ได้ออกมาเตือนถึงอันตรายของการรักษาด้วยวิธีนี้และเน้นย้ำว่าการถูกงูพิษกัดจำเป็นต้องได้รับการรักษาทางการแพทย์อย่างเร่งด่วนด้วยยาต้านพิษ Antivenom เท่านั้น ในฟิลิปปินส์เองก็ยังมีความท้าทายในการเข้าถึงยาต้านพิษในสถานพยาบาลต่างๆและปัญหาที่ผู้ป่วยหลายรายยังคงเลือกที่จะไปหาหมอพื้นบ้านแทนการรักษาแบบแผนปัจจุบัน เรื่องนี้เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของการรักษาแผนโบราณที่อาจจะดูแปลกตาแต่ก็สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาในบางพื้นที่แม้ว่าในบริบททางวิทยาศาสตร์การแพทย์สมัยใหม่จะถือว่าเป็นการกระทำที่อันตรายและไม่แนะนำอย่างยิ่ง